สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณแม่เลี้ยนนะคะเนาะ งวดก่อนคุณแม่เลี้ยนบอก87ก็ถือว่าพลาดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเลขออก867แต่ว่าคุณแม่เลี้ยนบอก87ก็ผิดน้ำพิเศษ เพิ่นก่อนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ทองมีสามดาวได้ยินข่าวว่าคุณแม่เลี้ยนฝันดีแหละค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าขี่รถไปเลาะไปเที่ยว ขี่รถไปเลาะไปเที่ยว ไปเห็นเขากำลัง ขุดบักถั่วดินขุดบักถั่วดิน คุณแม่เลี้ยนกับเขาไปหาไปขอสื่อนำได้กินหวานแห้งคุณแม่เลี้ยนว่าได้กินบักถั่วดินนำสิเป็นเลขดีหรือเลขตัวใดก็ไปฟังมาพร้อมกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กับไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เลี้ยนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
โอ้งวดว่างหันนี่ก็
ค่ะ
โอ้ย
FC ก็ขนแตกเบิดนำหลายเติบ
เสีย เส้นคือกันแล้ว
มันเป็นแนวใดคุณแม่คือนิดหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
เออมันเสียเส้นแฮงมันเป็นน้ำไปเลี้ยงบ่เห็นเพิ่นพากันกินแซวๆอยู่
บ่
ย่านแม่นตัวนี้ล่ะพาไปเลี้ยงล่ะ บัดนี้บ่ไปเลี้ยงหัวมันก่อนเด้อบัดนี้
เนาะ
บ่เคยพลาดจักเทื่อใดผันมีแต่ถืกแต่ถืกตลอดได้
ครับ
ผันเลขนี่ บ่เคยพลาดจักเทื่อแต่ว่างวดนี้นี่มั่นใจแห้งเด้อ
ครับ
มั่นใจแห้งงวดนี้
ฝันใหม่บ่คุณแม่
งวดนี้ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
โอ้ฝันว่าจังไดน้อคุณแม่เว้าให้
ฝันว่าอันนั้นขี่รถไปเที่ยวกับผัวนี่ล่ะขี่ไปเที่ยวเรื่อยๆเรื่อยๆขี่ไปแล้วก็ไปพ้อเพิ่นกำลังลกบักทั่วดินอยู่ในงานหน้าเขียว
ครับ ครับ
เพิ่นก็สั่นขี้ดินใส่ในหัวมันออกโอ้ยคืออยากบักทั่วดินเด้ว่ะ
ครับ
ก็เลยย่างไปหาเพิ่นมีเฒ่าผู้หญิงดอกแม่ใหญ่ผู้หญิงน่ะเพิ่นดกอยู่สองสามคนนี่ล่ะกับลูกเพิ่น
ครับ
กับลูกสาวเพิ่นก็เลยไปถามเพิ่น ว่าสิเจ้าสิขายบ่บักทั่วดินนี่ก็อยากไปต้มว่ะขายแล้วว่ะ
ครับ ครับ
ขายเท่าใดอันโลหนึง เท่าใดล่ะโลจักบาท แล้วว่าโล40แล้วว่ะ เสียจักโลแล้วว่ะเราถาม เอา2 โล2 โลกะ80 บาทเด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามั่นใจแห้งงวดนี้มั่นใจอยู่
ครับ ฝันมื้อใดนี่คุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
กิโลละ40บาทเอา2โลบ่
กิโลละ40 บาทเดี๋ยวจักโลเพิ่นว่าเอา2 โล2 โลกะ180เด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าก็ว่ามั่นใจคักอยู่เด้
อืม
มั่นใจอยู่ว่าจะสิซื้ออยู่คือกันน่ะงวดนั้นโอ้ยซื้อ86แล้วคักแห้งกับ36
สิซื้อตัวใด งวดว่างหันนั่นบ่
เออ ซื้อเบิดหลายแห้งคือกันงวดนี้สิแก้มือใหม่คือกันล่ะ
ครับครับ ครับ งวดนี้แก้มือใหม่เด้อครับ
เออบ่เคยผันหลุดจักเทื่อนี่มามีงวดนี่โอ้ยจะแม่นบ่อยากฮอด
ก็ อาจ
เข้ากล้องพุ่นแล้ว มันเสีย
<laughs>
มันเสียแห้งบ่อยากอันนี้
บ่อยากออกฮอด
เออบ่อยากออกฮอดกล้องบ่อยากอันนี้ซ้ำใด
กล้องบ่ ครับบ่เป็นหยังคุณแม่บ่เป็นหยังหรอกครับมันก็มีเข้ามีหลุด
เออ
ธรรมดาแต่เลขมันก็ใกล้เคียงอยู่
แต่ว่าหน่อยบ่เคยผันหลุดจากเทื่อนี่มักมีงวดเดียวนี่โอ้ยเสียอันนี้เลย
แต่ก็อาจสิผิดไปเส้นไปวายเพิ่นก่อน
แต่ ว่างวดนี้นี่มั่นใจอยู่
ครับ
มั่นใจ40กับ80นี่ล่ะเราบอกเต็มเต็ม
4080
แม่น
เลขสามตัวมีบ่คุณแม่
เลขสามโตวก็ว่า2 กิโลเพิ่นว่า2 กิโลก็80 บาทเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็ว่า280แล้ว
280
ก็เลขสองโตวก็ซื้อเอาที่4080
ครับโอ้4080กับ 280เนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
บัดทีนี้
ก็ว่ามั่นใจแห้งอยู่หวดนี่
ได้เอาตัวไปต้มบ่บาดนี้
โอ้ยเพิ่นบอกให้ซิมเบิงแล้วก็ซิมแล้วแกซิมเบิง
เพิ่นต้มแล้วบ่หรือจั่งใดต้มกะ
บ่ทันได้ต้มแล้วแกเบิงในหั่นแล้วในงานหน้าให้หน้าเพิ่นแล้ว
โอ้ แกะสดๆเลย
แกสดๆแกกินอยู่หั่นเลยแล้ว
โอ
อื้ม
ครับๆๆๆ
แกกินหลายเม็ดอยู่เออเออแซ่บหวานดีอยู่ว่าเอาเอาว่ะ
อืม ครับก็เลยซื้อมา2โล
ก็เลยซื้อมาสองถุง
2ถุง
เออสองถุง80 บาท
2ถุง80บาทครับท่านผู้ชมก็ฟังเบิ่งเด้อครับเนาะกับแม่เลียนครับบัดนี้จั่งใดอีกต่อครับคุณแม่
เออ ก็อันนี้แล้วก็ได้แล้วก็พากันมาแล้ว พากันมาเฮือน
ครับ
โดนเติบอยู่ดอกเพิ่นจะคอยไปหับจักเพิ่นมาแต่ไส
ครับ
กวนกระเด็นขี่รถเพิ่นขี่รถขาวเพิ่น
ครับ
รถขาวเพิ่นก็หมายเลขรถเพิ่นกับ81บ่หรือ18เลขรถขาวเพิ่น
บ่
คันเพิ่นพาขี่ไป
81หรือ 181หรือ18ล่ะ
หนึ่ง
81บ่
18บ่
โอ้18บ่ครับ
เลขท้ายรถเพิ่นน่ะ
โอ้ครับๆเลขทะเบียนรถ18 เด้อครับท่านผู้ชม
เออ เลขทะเบียนรถเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นพาขี่ล่องไปซื้อ
โอ้ค่าขี่ไปหาซื้อหาเลาะนั่นนะ
เออพาขี่ไปหาหลอก
ครับบัดนี้ฝันจั่งใดอีกครับบัดนี้
ก็พากันไปพุ่นแล้วพากันขี่รถได้แล้วก็พากันเมื่อก็ว่าเมื่อก็จะว่าจังไรดอกพากันลงเรือบ่บัดนี้ จอดรถไว้ผัดลงไปว่าสิไปหาปลา
ครับ
ไปลงเรือกันทั้งลูกทั้งเต้าล่ะพาไป
ขี่เรือ
ขี่เรือไปบัดนี้ก็
โอ้
เรือน่ะผัดเป็นสีขวมสิจมน้ำลงบัดนี้ก็คือบ่จมบัดนี้มันกดว่ามันมีอันนั้นอีหยังเพิ่นนั่นอันนั้นอยู่อันนี้รถโอ้ยบ่จมบ่จมบ่จมดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็เรือน่ะก็ขึ้นโปดขึ้นทั้งน้ำบัดนี้ก็พากันขึ้นพัง
ฮ้วย ครับ
พากันขึ้นพังได้ก็มา มาเฮือน
โอ้ครับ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  ก็เอาเลขซื้อบักถั่วดินนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ซื้อบักถั่วดินนี่แล้วก็ว่าสิซื้อตัวนี้แล้วเพิ่นก็บอกคักหล่นโล40
อืม ครับ
บาทเพิ่นว่า
ครับ
ก็ถามเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นถามอันเจ้าสิเอาจักโล เอา2 โล2 โลกับ80 บาทเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอก
ก็เอา80กับ40นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น80กับ40 280
กับ 280อัน
ซื้อกลับไปกลับมาเอา
ครับครับครับอันผีเจ้าที่เจ้าทาง ได้มาเข้าฝันอีกบ่คุณแม่
บอ
หายเลย
เออ หายมิดเลยแม่นเพิ่นได้กินหน่อยๆเนี่ยเพิ่นไปแล้วได้กินแล้วละล่นเว้ย
โอ้ มาตุอืม
ไปน้ำแสงเทียนไปยังไปกินอีกอยู่ไห้หอดอันนี้ เอาหอดเนื้อหอดหยังไห้
อืม
บ่ได้เข้าฝันเลยบัดนี้
มาตั๋วกินเนาะแนวนี้เนาะ
เอ้ยมาตัวคักตัวแน่
เอ
ไป้เลี้ยงหัวมันจะเถื่อดอก
ย ครับครับครับคุณแม่ก็เอาตัวนี้ล่ะเนาะครับไปแก้มือเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
แต่ว่ามั่นใจอยู่ตัวนี้นี่มัน
อืม
ฝันเต็มๆนะ
มั่นใจทั้ง
ฝันว่าแม่ใหญ่ผู้เฒ่าแล้วบอก
ผู้เฒ่าบ่ครับ
เฒ่าผู้ยิ่งแล้วบอก
โอ้ผู้เฒ่าผู้หญิง
เออกับลูกสาวเล่าลูกสาวเล่ากับอันนี้ดอกแล้วก็เก็บเก็บเก็บปิดปิดปิดขายให้
เป็นผีบ่ เป็นผีบ่คุณแม่หรือคน
โอ้ยบ่มีดอกบ่เคยเห็น แต่ว่าก็สิผีนั่นล่ะ
อืมเป็นผู้เฒ่า
แต่ว่าเออเป็นผู้เฒ่ากับคนเฮานี่ล่ะแต่ว่าหังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
อืม ครับครับครับ
เฒ่าไม่ใหญ่นั่น
อืมก็สิเป็นผีนั่นแหล้วครับถ้าแนวนี้เนาะ
เออไม่ใหญ่เออไม่ใหญ่ขายให้
สิเป็นผีเพิ่นสิโตนมาบอกว่าจักคืองวดว่างหั้นมันก็ผิดพลาดไปหลายเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้แต่ว่าสูงวดเข่าเต็มเต็มสามโตกับเข่าสองโตกับเข่ามาหลุดเสียหลักแห้งงวดนี่ยังวะ
เออโอ้ครับครับ มันผิดไปเส้นเหล้าขาวแล้วก็อาหารการกินนี่ล่ะคุณแม่
เออนั่นล่ะสะพอตีผันย่ำ อันนั้นมือใหม่มาผันว่าน้ำแสงเทียนไปเห็นเพิ่นพากันกินแซวแซวอยู่
ครับ
เพิ่นว่าเอาให้เล่าแน่เอาให้เล่าแน่เพิ่นว่าใส่ถุงให้
อัน ครับ ส่วนมาก
เป็นน้ำตัวนี้น่ะ
ครับ ส่วนมากนี่ ที่บ่าวแอมเราทงไปนี่ เกี่ยวแก่กับฝันคันถ้าเอาของเอาเครื่องเซ่นไหว้ ไปเซ่นไปเลี้ยงล่ะ เลขจะหลุดทันทีครับ
อืม
แค่แน่แต่บ่ให้กินนะครับ
หมู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามึงสิไปเลี้ยงอิหยังไว้แท้ผัวก็ว่าไปเลี้ยงมันเฮ็ดหยังไว้อะแท้เราก็ว่าอยู่
เออนั่นล่ะ
ก็ว่าเพิ่นอยากแห้งอยากแห้งล่ะน้องก็บ่อันนี้โอ้ยเออ
<laughs> ก็ว่าอยากแห้งกับคุณแม่ก็ฟ้าวใครอยู่บ่ซื้อหัวหมูไปอีก
เอ้ยมันจบทันทีเลยแล้ว
เออครับครับครับเนาะ
บัดนี้สิจำไว้เลยบัดนี้
บาดนี้ก็บ่ต้องไปเซ่นไปหยังอีก
เอ้ยบ่เอาแล้วบัดนี้
ครับครับครับ อาจสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยายผู้เฒ่าหรือผีผู้เฒ่า สงสารที่โตนมาเข้าฝันก็ได้
ได้ ได้ เออ
มาบอกเลขตัวนี้
ผู้เฒ่าได้
ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอก
ครับ
บักตัวดินโลละ40 บาทว่า 2 กิโลก็80เด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ คันถ้าออก280หรือ8040เนี่ยก็จั่งทำบุญเนาะคุณแม่เนาะ จั่งทำบุญให้เพิ่นเนาะ
บ่เว้าหัวมันดอกเรื่องทำบุญน่ะ
เออให้ถูกซะก่อนซั้นนะ
เออ
ครับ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 
บ่เกี่ยวของแล้วบัดนี้เรื่องจังซั่น
ครับครับ ครับ
คันมาบอกถูกอีหลีก็จั่งค่อยสิ ไปให้กินให้ยา
ครับครับจังเอาไปให้กิน
เออ
ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เลียนหลายๆครับ
เออ
ที่ให้สองตัวเบาแอมเราทงเอาไปฝาก FC เนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็แก้มือใหม่งวดนี้67คุณแม่เราบอก787กับ3ตัวกับเป็นตัวใดของคุณแม่
อันนั้น
832
832
832เนาะครับเนาะโอ้ก็ผิดพลาดก็บ่เป็นหยังครับก็ให้กำลังใจแม่เลียนที่เก่าครับ
แต่ว่ากะถือกอยู่ถือก50 บาทอยู่832น่ะมันออกเลขเล่าว
อืม
ซื้อถือกอยู่
โอ้ซื้อเหล้า
เออ
โอ้มันไป
ออกเลขเล่าวมันถือกอยู่ซื้อถือกอยู่ก็ย้อนเออ
ออกเหล้าเนาะ ครับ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 
ก็ได้แน่อยู่
ครับผม ครับแต่บ่าวแอมเราทงนี่สนับสนุน
ได้50 บาทอยู่
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะคันถ้าท่านผู้ชมมักลาวก็เอาไปจัดครับมักไทยก็จัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับท่องมีสามดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ เดี๋ยวท่องมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี้ยนกับท่านผู้ชม คุณแม่เลี้ยนว่ามั่นใจค่ะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้280 280กระตัดหน้าตัดหลังเหล่นก็ได้ท่านผู้ชม8228 8008เนาะค่ะเนาะ4080ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1เมษายน พศ2565เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ